อืม
อืม อืม
อืม อืม
อืม
สวัสดีจ้าพี่น้องมามามามื้อนี้สิพามากินส้มมาพบมาพ้อกับหมู่เฮาคือเก่าในสร้างทองซ่อง <laughs> ซ่องแหวนเพชร เบิ่งว่าเบิ่งแจ่วไกลๆนี่แจ่วปลาจอมหอมๆอืม เอาหยังมาแลกกับบ่ยอมตอนนี้โอ้เสียงรถ มาเฮาจะมา เอามาจะมาเก็บกินข้าวต้นเลย
บาสไม่ลูกใหญ่เอา
หลุดถ้าได้เห็นอย่างนี้มันหลุด
เธอฉันอยากอยู่ในร่มได้ไหมอ่ะ
มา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 อย่ามา
อืม
เขาจะกินกันแบบนี้เลยพี่น้องโอ้เสียงรถ
เสียงรถไหม
เสียงรถไหม เสียงไปหอดพูนรถยังอยู่พี่ พี่น้อง
อื
อืม
ม
น้ำร้ายหลาย
มีอีกไหม
มีถ้าอยากกินบ่
บอ อืมถ้าใหญ่มันไม่เปรี้ยวนี่ไงนะตรงนี้นะตรงโคนมันอ่ะ
อืม ใจเย็น อืม
ไหน อันนี้กำลังเป็น ดอกแล้วก็โอ้โอ้โอ้
อืม
ขยะไหม มันจะไม่กินนะ
เห็นปะ ฉันต้องเข้าไป
ตอนนั้น เรามาตอนไหนวะ พวงเยอะมาก
โอ้ยขยะกันได้ ขออนุญาตบาดคำ โอ้ยอย่าช่วยเม็ดความสะอาดไปพอดีเลย
มาเอาใบตรงหน้าออก
ตัวนี้บอก
เออ อยู่ในป่านะคะ
คุยเลย
อืม
อืม
น้ำพุ่งไหมคะ
น้ำแตกเลยค่ะ อืม ปลอดสารพิษ เสร็จเสร็จไปกินได้ สุดยอดพี่น้อง ว่ามันสมเลยเปรี้ยว โอ้ว่ามันสมได้เปรี้ยวแต่มันแสบเปรี้ยวแสบอยู่บ่เด่น ตอนไปแดก อืม อืม
กินเหมือนไม่เปรี้ยวเนาะ
หน่วยยังไง อืม แกน นั่งยองย้อ
พอยัง
มาเหมือนกัน คำสุดท้ายแล้วพี่น้องมาสุดท้าย อืม
อืม น้ำแบบ แตกเลยอะ
แต่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า